สวัสดีครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ บ่ายนี้นะครับพี่จ่ามาอยู่กับพ่อยานะครับ พ่อยาสิแบ่งปันงัวงามพี่น้องเป็นงัวแม่สาว งัวแม่ลูกสองโคมนะพอเนาะ
ครับแม่ลูกสองโคม
กับงัว อนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับเมียโตงามอยู่กับพ่อยาอยู่บ้านหนองหินตำบลหนองมะแซวครับ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง ทางเขากะตรงขามกับ ทางเขาถ้ำแสงเพชรครับพี่น้องทางเขาห้วยสีโทนี่ละสี่แยกนั่นนะครับเลี้ยวมาทางทิศใต้นะครับเด้อประมาณ 5-6 กิโล นะครับ หน้าพอเพิ่นก็อยู่ข้างคลองเนาะ
ครับขางโคม
ข้างคลองมาเส้นทางแดงก็ได้พี่น้อง อยู่กับพ่อย่าครับมื้อนี้พ่อย่าสิแบ่งปันนะครับเดี๋ยวเขาเบิ่งงัวน้ำกันนะครับมีลูกซีไหว้พร้อมนี่ต่อหน้าพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ยงัวแม่สาว งัวแม่ลูกสองโคมกับงัวอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง นะครับ พอเพิ่นสิแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับเอางัวตัวแรกได้พอครับเป็นงัวแม่สาวครับเป็นลูกของ CY096 เนาะพอเนาะ นี่ครับวัย2 ปีกว่าๆนะครับมีใบเนาะมี
ครับมีใบครับ
ใบเกิดเพิ่นนะครับตัวแรกผสมเรียบร้อยวันที่เท่าไหร่พอ
วันที่4ครับ
วันที่4ที่ผ่านมา4 พฤษภาคม
ผสมลูกซุปเปอร์เอ็ก
ผสมซูเปอร์เอกบ่ครับ
ลูกซุปเปอร์เอ็ก
อ๋อผสมโตนบ่
ครับสมโต
ตัวแรกครับ พ่อย่าเปิดราคาตัวไหนพอ
79ครับ
79ครับพี่น้อง 79,000เด้องัวตัวแรกครับงัวแม่สาวตัวแรกของ คลิปนี้ครับ 79,000 ต่อรองได้ครับเป็นงัวแม่สาววัย2 ปีเนาะ2 ปีกว่าพอมันซื้อมาตอนน้อยๆพุ่น
2 ปี กว่าครับ2 ปีกว่า
พี่น้องนี่ผสมแล้ววันที่4ผสมโตมานะครับเนาะ
ผสมโตมากครับ
ลูกของซูเปอร์เอกมันครับผสมมา นี่ครับเป็นงัวบรามันลูกผสมพี่น้องนะครับลูกของ CY096 ครับความสูงของไหนครับพอตัวนี้
140บวกครับ
140บวกพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ใหญ่พี่น้องหนังหนางัวตัวนี้ครับ นี่หน้าโหนกงามเบื้องหน้าตาครับหูเนาะพอเนาะ
งูครับ
79,000เด้อพี่น้องเด้องัวสาวตัวงามๆพี่น้อง นี่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าโหนกงามพี่น้อง หูกับบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันโลดนะครับเอิกเผาใหญ่ กีบเล็บงามมุ้ยตำหนิเนาะพอเนาะ
บ่มีครับ
ขาถูกขาถอนบ่มีประกัน
บ่มีครับ
แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องครับลูกซีไว้ วัย2 ปีกว่า 79,000ครับราคาห้องต่อรองไหนนะพอเนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้องพวกมาต่อเอา ท่านใดกำลังมองหางัวนี่ครับลูกของ CY096 พี่น้องเอ้ยเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับนมสีเต่านะครับเนาะ
ครับนมสีเต่า
นมสีเต่าบ่มีติ่งครับพี่น้องสดใสครับ เป็นงัวชาวบ้านเนาะ <laughs> บ่แม่นพ่อค้าเด้พี่น้องนี่ <laughs> พ่อเพิ่นสิแบ่งปันซื่อๆนะครับบ่แม่นพ่อค้านี่เอา 79,000งัวตัวแรกพี่น้อง หนาคือหยังนี่ นี่ครับรายละเอียดได้หลายกีบเล็บงามๆพี่น้องน้ำราง ครบถ้วนเลยนะครับ แข้งขาใหญ่ๆลูกของ CY096 ใบหลอดพอเพิ่นมามีอยู่นะครับอยู่เฮียนเนาะ
ครับ
อยู่เฮียนมีอยู่ ถ่ายสูง140บวกลบครับ งัวสาวตัวแรกของมือนี่ นี่พี่น้องงามๆหนังหนาแห้งนะบ่
ครับ
<laughs> นาลายใหญ่งัวตีครับ นี่พี่น้อง หนาโหนกงามครับงัวบรามันดูผสมนะครับหูประมาณปากเลยพี่น้องครับหูเพียงปาก พอดีเลยงามงาม หูพร้อมนะพอเนาะเลี้ยงตัวหน่อยมาพอ
หูครับหู
เลี้ยงเพิ่นจักปี
เลี้ยงแต่ปีกว่าครับ <laughs>
<laughs> เลี้ยงตั้งแต่ปีกว่าพุ่นเด้พี่น้องพอเพิ่นเลี้ยงมาเบิ่งนี่ บ่แม่นงัวพอค้าเด้ครับงัวนี่คอกชาวบ้านเฮาเลยนี่พี่น้อง บ่มีตำหนิอิหยังพี่น้องเอ้ยเบิ่งในพุ่น ผสมวันที่4เนาะพอเนาะ
ครับผมวันที่สี่
สมโตก่อนพอเพิ่นว่างัวสาวสมโตก่อนครับ นี่วันที่4ที่ผ่านมาเป็นตะแพงคือหยังพี่น้องเอ้ยหูกับเพียงปากนี่ครับพี่น้อง ถ้าสิว่าเป็นหูกระทบกับพอได้เลยปาก <laughs> อ่ะ 79,000พี่น้องงัวสาวตัวงามๆตันจูรูเลยเนื้อหนังดี นะครับ ชุดแรกงัวเครื่องดำหูพร้อมพี่น้องเอ้ย งัวลูกของ CY096 ครับ งัวปลามันลูกผสมนะครับ หูอะไรอาจจะเพิ่นชู้หนาโซ่เนี่ยหูแห้ง สนใจก็โทรมาหาพ่อย่าโหลดพี่น้อง โทรมาต่อรองราคาได้ครับ อยู่บ้านหนองหินตำบลหนองมะแซว งัวสาวตัวแรกประกันขาโทขาถอนนะครับเนาะ
ประกันครับประกัน
เพิ่นยืนงามแห้งเฉิดแห้งพอเลย <laughs> ขนาดบ่ได้ฝึกเพิ่นให้เพิ่นนะยืนงามๆพี่น้อง งัวตัวแรกครับน่าสนใจพี่น้อง79,000เด้อ ต่อรองเอาพี่น้องครับต่อรองเอา หนังหนาๆแข้งขาใหญ่ๆครับลูกของ CY096 ต่อไปครับไปเบิ่งงัวตัวแรกก่อนพ่อแม่ลูกเนาะบัดเนาะ
เอาแม่ลูก
แม่ลูกอ่ะจูงโชว์กัน
เอา
อ่ะโชว์ทายางพี่น้องพูดจูงง่ายเด้อพ่อ <laughs> อู้พี่น้องเอ้ยแข้งขาใหญ่ครับ ได้หนาแห้งงัวติอ่ะ ต่อไปเบิ่งแม่ลูก จูงง่ายๆพี่น้องเอ้ย79,000น่าสนใจ เอาสบายๆครับครับพ่อย่าเพิ่น ให้เบิ่งไงโอ้งามหลายพี่น้องเอ้ยพุ่น งามพี่น้อง79,000ต่อรองได้ครับพ่อย่าครับ น่าสนใจลูกของ CY 096พี่น้องครับ งามหลาย นมสีบ่มีติ่งมีตำหนิหยังพี่น้อง นี่ครับ
นั่นละ
แข้งขาบักใหญ่หนึ่ง ถ่ายเพิ่มเติมนะพอ <laughs> งามหลาย นี่ครับน้าตับพี่น้อง พอเพิ่นเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีกว่าพุ่น ยืนเฉิดขนาดเลยพอ
ครับ
งาม
งัวเขาใส่เมามาเนี่ยผมมาแทงเขาเอา
โอ้คนละใส่เมาเนาะ
<laughs>
เพิ่งมาแทงเข้าพี่น้องครับ งัวตัวแรก 79,000 ราคาห้อง ต่อรองเอาครับพี่น้อง เบิ่งงัวแม่ลูกโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่แม่เพิ่นสีเท่าโบดลูกสาวพ่อย่าครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อย่า
เปิดราคา59ครับ
59,000ครับพี่น้องโมเมนต์ตัวนี้เด้อตัวนี้มาจับสัตว์ <laughs> แต่เป็นโคมที่สอง 59,000ครับพี่น้องคืนแล้วแม่เพิ่นพูน
โอ้ยโอ้ยหยุด
<laughs> บ่เป็นหยังธรรมชาติ นี่ครับเบิ่งโคมนี่ก่อนนี่ลูกเพิ่นไว้จักเดือนครับพอ
ไว้2 เดือนเศษๆครับ
2 เดือนกว่าๆครับพี่น้อง2 เดือนกว่าๆนี่
2 เดือนประมาณ2 เดือน 10 มื้อนี่นะครับ
2 เดือน 10 มื้อครับแม่เป็นสัตว์เนาะเป็นเร็วเนาะพอเนาะ
แม่เป็นสัตว์ครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแรกบ่ครับ
เป็นปีละลูกครับมู้นี่
ลูกเคยเป็นลูกหนึ่งโตเนาะ
ครับ
นี่ครับ
นี่แหละลูกมัน
งัวลูกแรกงัวสีเทา ลูกสาวไว้2 เดือนกว่า59,000ครับพอย่าเพิ่นเปิดไว้ห้องไว้สามารถต่อรองราคาได้นะพอเนาะ
ครับต่อได้ครับ
ต่อได้ สิผสมตัวได้ให้ครับมาแรงเนี่ย
เอ้าอันบ่ทันหูครับแต่ว่าเขาว่าพนมาทดออีหยังนี่ล่ะ
สมหลอด อ๋อเอาครับพี่น้องอันนี้บ่แม่นเด้ออันนี้โคมที่สองตัวนี้ เบิ่งโคมแรกกันนี่คือลูกไว้2 เดือนกว่า ที่ไปเข้าห่มแล้วมันห่อน นี่ครับลูกสาวพี่น้อง จะไปหาหมู จะไปหาหมู <laughs> เบิ่งลูกสาวก่อน59,000ครับลูกของตัวสีเทาแหละพี่น้อง ไว้2 เดือนกว่าครับเป็นบรามันลูกผสมแล้วพี่น้องนะครับลูกสาว หนังหนาๆเลยนะครับนี่เบิ่งลูกสาวก่อน
เออ
เพิ่นสิไปหาหมู
ผมจะจับให้ก็ได้
บ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยังก็พอ
วะ
นี่ครับเพศแดงผ้าดำนะครับเด้อลูกสาวเพิ่นพ่วงหางสีดำเอาไปหาหมูล่ะ งัวหน่อยพอเพิ่นไหลนะครับ อ่ะเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี่ แม่เพิ่นเป็นงัวสีเทานะครับ โดนตีหัวแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังพอ เพิ่นมาจับสัตว์แม่มันขึ้นในเรื่องปกติครับ ท้ายสูงแล้วพอแม่เพิ่น
ท้ายสูง145ครับ
145ครับ59,000เด้อลูกสาวไปแล้วเบิ่งหน้าตาครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งพี่น้อง นะครับเป็นงัวบรามันลูกผสมหน้าขาครับติดโบดมา กีบเล็บงามครับประกันตำหนิขาทุกขาถอนเนาะ
ครับประกันครับ
พอเนาะ นี่ครับผู้บ่าวเพิ่นอนาคตพ่อพันธุ์ <laughs> อันนั้นตัวนี้เป็นลูกของพูนโคมที่สองพี่น้องเดี๋ยวจะเปิดราคาเอาโคมแรกก่อน เบื้องส่วนถ่ายของ แม่เพิ่นนะครับเพศเพิ่นก็นี่แหละดำดำคำๆหน่อยนึงนะพี่น้องครับ มีแดงแดงคำขอบหน่อยนึงคำๆ พ่วงหางสีดำครับนุ่มสีเต่านะครับเนาะพอ
ครับที่เต้า
บ่มีติ่ง ขึ้นไหลขึ้นแต่เมื่อคืน <laughs> เบิ่งฟังนี่พี่น้องบ่เป็นหยัง59,000ตัวใหญ่เลยพี่น้องงัวเป็นลูกตัวแม่ นะครับนี่งัวตัวนี้ถ่ายสูง145บวกลบงัวลูกแหลกเนาะพอเนาะ
ครับลูกแรก
ผสมให้แมลงนี่แหละ
ผสมให้แรงนี่ล่ะ
<laughs> ผสมให้แรงนี่แหละพี่น้องอ่ะนี่ครับนมซี บ่มีติงนะครับหยิบเล็บงาม ลูกไปหาหมูแล้ว นะครับโคมแรกของมือนี่ อันนี้เพิ่นมาจับสัตว์ พูนแม่เพิ่นอยู่ฝั่งน้ำพูนเด้พี่น้อง ตัวนั้นเป็นโคมที่สองจังเปิดราคาครับ แต่ละแม่ก็มานำได้แม่ก็ได้แม่ไรรบกวนไล่ลูกให้ได้บ่ <laughs> อ่ะขึ้นพอดีพี่น้องเอ้ย อาจจะบุญไหวแน่ <laughs> บ่เป็นหยัง นี่เพิ่นจับสัตว์ดีคือหยังตัวนี้
ให้ลูกตัวใดครับ
ได้ครับ
ให้ไรลูกตัวใดมา
บ่เป็นหยังลูกตัวบด
อ๋อ
ลูกตัวบด 59,000นะพอนะคมนี่เนาะ
ครับ59,000
งัวแม่ลูกโตแม่นี่ลูกเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นนี่
เอา
เอามาบ่แม่เอาบ่มาบ่เป็นหยังครับได้ละบ่เป็นหยังตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เด็กหน่อยหลายตัว
เด็กน้อยหลายโต59,000ครับสองตัวนี่งัวแม่ลูกตัวแม่งัวลูกแรก นะครับ ต่อรองได้กับพ่อย่านะครับแม่เพิ่นผสมมาแรงเนาะพอเนาะ
ครับ
เอื้อนหมอมาสมให้แล้วครับสมหลอดให้ ต่อไปเบิ่งงัว โคมที่สอง โคมที่สองนี่เบิ่งลูกเพิ่นก่อน
นี่ ครับเบิ่งดู
โอ้ยลูกเพิ่นนี่แข้งขาหนาตับเลยพี่น้องจักเดือนครับพอ
น่าจะ6 เดือนเนี่ยครับ
6 เดือน นี่ลูกชายงัวแม่ลูกตัวผู้โคมที่สองแม่เพิ่นอยู่พุ่นครับพี่น้องครับโคมที่สองพอเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้65ครับ
65,000เด้อครับพี่น้องครับ65,000ต่อรองได้ นี่ลูกเพิ่นนี่แข้งขาใหญ่ๆหนังหนาๆครับ เป็นพอพันธุ์คุ้มปูงเลยพี่น้องใหญ่แห้ง6 เดือน นี่จับสัตว์บ่ไปใส่ <laughs> หน้าที่ของงัวเถิกพี่น้องเห็นบ่ เพิ่มเติมครับพี่น้องเป็นงัว โคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกตัวผู้เด้อเพิ่มเติมลูกเพิ่นนะครับขอสิง นะครับขอสิงข้างหลังสองขาครับของสองขาหลังพี่น้อง นะครับลูกชายเพิ่นนี่เพิ่มเติมครับ เมื่อกี้พอมันก็ลืมบอกก็เลยอ่ะพี่จามานั่งคุยกันนี่ครับ นี่ สองขาครับบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเป็นขอสิง นะครับ นี่ตามวิดีโอเลย นี่ครับสองขาหลังนะครับลูกไส้โคมที่สองเด้อโคมแม่ลูกตัวผู้65นะครับพี่น้อง นี่ครับของสองขาหลังครับเป็นคอสิง ตามวิดีโอครับตามภาพฉายเลย นะครับเมื่อกี้ไปนั่งคุยกับพอเพิ่น <laughs> พอเพิ่นลืมบอกนะครับตามนี้นะพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้เพิ่นงามๆหนังหนาคือยังพี่น้องเอาไปหาแม่ตะข้าวเนี่ยลูกไป ที่ใหญ่ซ้ำแม่ล่ะอุ้ยพี่น้องมือไก่แม่ อู้ใหญ่แห้ง ไป <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังธรรมชาติครับมันจับสัตว์ นี่ครับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ งัวปลามันดูผสมอยู่หรอครับหูเขา เพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำครับนมสีเต่าว่ามีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ท้องใหญ่แห้งพอเอ้ย เป็นตะท้อง <laughs> 65,000นะครับเด้อ 65,000 ลูกไป6 เดือนพี่น้อง แต่ว่าท้องแม่เพิ่นใหญ่ๆ นี่แกนอิงติ่งเลยครับ เพิ่นยังกินนมแม่บ่พอ
กินอยู่
ยังกินอยู่เนาะ
ครับยังกินอยู่
ยังกินนมแม่อยู่6 เดือน นะครับ 65,000นี่คือแม่เพิ่นลูกเพิ่นตัวใหญ่ๆล่ะ ที่จับสัตว์เนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับขวัญจับหมองนางทับครับ ถ่ายสูง145บวกลบงัวเครื่องดำงัวลูก2ครับ ตาท้องกับลูก3ในท้อง อาจสีวุ่นวายเนี่ยเพราะงัวเป็นสัตว์พอดี <laughs> นี่ครับพี่น้องโคมที่2นะครับเด้อ โคมที่2
แต่โยนหัวของกันไปเบิ่ง
พูดพี่น้องกองไอเล่อยู่ในโฮม <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับกับพ่อย่าเด้อสนใจกระโทรมาหาพ่อย่าละครับพี่น้อง 65,000ลูกไส้งาม นะครับลูกไส้งาม แม่กะสดครับนี่สีงามๆเลยอ่างทองใหญ่ๆ นุ่มสีบ่มีติงครับประกันตำนี้ก็พอเพิ่น ส่วนแม่เพิ่นผสมยังพอบรูเนาะพอเนาะ
บ่รู้ครับ
อาจจะท้องก็ได้ เอาของแล้ว <laughs> ของแล้วพี่น้องท่าหมูได้เอาแก้เสียกเอาแม่ เพิ่นเป็นสัตว์พี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่นไปหาแม่ตะข้าวเนี่ยบ่ไปซ้ำ เป็นพอพันธุ์บ่เป็นหยังอ่ะพอต่อไปเบิ่งตัวสุดท้ายบัดนี้ เบิ่งงัวตัวสุดท้ายครับนี่ครับพี่น้องงัวตัวผู้ครับอนาคตพอพันธุ์ เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเลยครับสีงามๆนะพอเนาะ
ครับ
เม็ดสีสุดยอด อ่ะตัวนี้ครับพอเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับพอ
เปิดราคา29,000ครับ
29,000นะครับพี่น้อง29,000ต่อรองได้ครับ ตัวนี้จักเดือนพอ
น่าจะ10 เดือนครับ
ประมาณ10 เดือนเนาะ
ครับ
งัวประมาณ10 เดือนพี่น้องสีเม็ดสีนี่บ่มีหมองแป้วเลยครับแดงเข้มๆเลย เป็นลูกของปีศาจแดงมันพอแต่ว่าใบหลอดบ่มี
ครับปีศาจแดง ไม่หลอดบ่มีบ่ได้เอามานะ
เอาตามนี้พี่น้องครับ
ครับ
29,000ท่านใดกำลังมองหางัวพอพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงพี่น้องครับเม็ดสีงามๆตัวนี้ นะครับ ใบประมาณ10 เดือนเด้อ นี่ครับ งามแห้งพี่น้องเอ้ยขอบหูขีบหูดำ ครับจมูกสีดำพี่น้องครับ เป็นงัวปลามันนะครับ นี่ครับกีบเล็บงามงัววัย10 เดือน ความสูงอะไรพอถ่ายเพิ่น
120ครับ
120เด้อครับเด้องัวยังเพิ่ง10 เดือนยังพอได้ใหญ่เต็มที่เนาะพอเนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องครับ2 ปีกว่ากับผสมมาละ นี่ครับพ่วงหางสีดำครับไข่กับสีดำนะครับ ปากกระบอกเพิ่นกับสีดำเบิ่งน้ำกัน อนาคตพอพันธุ์เม็ดสีสุดยอด ลูกของปีศาจแดงพี่น้องครับงัวตัวสุดท้ายของมือ <coughs> อยู่หน้าพอเพิ่นนี่ของงัวพอเพิ่นมีตัวงามพี่น้อง <laughs> เอาสนใจก็โทรมาหาพ่อเพิ่นพี่น้องครับ นี่ตัวงามเลย น่าสนใจทุกตัว เบิ่งฟังนี่ บ่มีหม่องเปรี้ยวเลยเนาะพอเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีหม่องเปรี้ยวหม่องด่างเลยพี่น้องเม็ดสีนี่ สุดยอดตัวนี้ วัย10 เดือนครับงัวตัวผู้29,000พี่น้อง ต่อรองได้กับพ่อยานะครับนี่ <coughs> น้ำลางพี่น้อง นะครับกีบเล็บงาม ลูกอัณฑะสีดำนะครับ ขวัญจับหมองนางทับ ถ่ายสูง120ครับ ตัวสุดท้ายของมือนี่ครับ ลูกของปีศาจแดงแต่ว่าใบหลอดมอมี่นะครับหายนะครับพ่วงหางสีดำ29,000นะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้สนใจกระโทรมาหาพ่อยาครับ อยู่บ้านหนองหินตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ ทางเขาตรงขามครับทางเขาห้วยสีโทเด้อพี่น้อง ทำแสงเพชรเนาะ
ครับทำทางเพชร
สี่แยกเลยพี่น้องเลี้ยวเข้ามาเลยครับประมาณ5 กิโล มาริมคลองก็ได้ทางแดง มาเลยโทรมาหาพอมานะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งเอาหน้าคอกบ่ผิดหวังครับแต่ละตัว ตัวแรกก็ลูกของ CY096 แม่ลูกโคม2ก็เป็นของหัวโบนลูกตัวแม่กับ59,000ชุดที่3จะเป็นตัวผู้นะครับแม่นบ่แม่ลูกตัวผู้
ครับ ตัวผู้กับลูกซีไว้นะครับ
65,000
ลูกซีไว้สนกับหกกัน
<laughs> ตัวลูกซีไว้บ่
ครับลูกซีไว้ให้กัน
โอ้เอา ตัวนี้เป็นลูกของปีศาจแดงนะครับ
ครับ
สนใจก็โทรมาหาพ่อย่าครับ ตัวนี้29,000ราคาห้องเพิ่นเม็ดสีงามๆแดงมะขามในมะขามสุกเลยพี่น้องงามแห้ง นะครับ สำหรับใบนี้ก็มีมาฝากพี่น้องงามๆกับพ่อย่านะครับสนใจตัวใด กับมาเบิ่งหน้าคอก็ได้หรือโทรมาหาพ่อเพิ่นก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ้ากับพ่อก็ขอจบคลิปเพียงตัวนี้ครับ สวัสดีครับผม